ปัญหาบางปัญหา ไม่ควรคิด ไม่ทำจิตสงบพบสุขสันต์ ไม่เป็นเหตุให้ประพฤติพรหมจรรย์ ปัญหานั้นพุทธองค์ ไม่ทรงตอบ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่าน ตอนนี้ไปเป็นโอกาสที่จะได้แสดงธรรมะ ธรรมะที่จะบรรยายในวันนี้ว่าด้วยเรื่อง ปัญหาที่ไม่ควรสนใจ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี พระมาลุงกยบุตร ได้ไปเฝ้าทูลถามปัญหา เรื่องโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง เรื่องสัตว์ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ เรื่องชาติหน้ามีหรือไม่มี เป็นต้น พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบเรื่องนี้ไว้น่าคิด พอสรุปได้ว่า มาลุงกยบุตร ปัญหาเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่อง ที่จะต้องสนใจก่อน ขืนมัวไปสนใจจะตายเสียเปล่า มาลุงกยบุตร เปรียบเหมือนคนถูกยิงด้วยลูกศร ซึ่งอาบด้วยยาพิษร้ายแรง พวกญาติได้พาคนเจ็บ ไปหาหมอผ่าตัดที่ชำนาญ เพื่อผ่าเอาลูกศรออก แต่คนเจ็บได้พูดว่า ช้าก่อนหมอ เรายังไม่รู้จักคนยิงเรานั้นว่าเป็นใคร ชื่ออะไร สูงต่ำดำขาวอย่างไร บ้านเรือนเขาอยู่ที่ไหน ธนูที่ยิงเราเป็นชนิดไหน สายที่ยิงทำด้วยอะไร ลูกธนูทำด้วยไม้อะไร หางธนูทำด้วยขนสัตว์อะไร ถ้าเรายังไม่รู้ปัญหาเหล่านี้ก่อน เราจะไม่ยอมให้ท่านผ่าเอาลูกศรออก ดังนี้ฉันใด มาลุงกยบุตร คนผู้นั้นจะต้องตายเสียก่อนก็ฉันนั้น ปัญหาเรื่องโลกเที่ยงไม่เที่ยง เรื่องสัตว์ตายแล้วเกิด หรือสูญ เรื่องชาติหน้ามีหรือไม่มีนี้ เป็นปัญหา ที่จะทำให้ผู้ขบคิดตายเสียก่อน มาลุงกยบุตร ปัญหานี้เราไม่ตอบ เพราะเหตุใด เพราะว่า ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นเหตุให้ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับทุกข์ เพื่อความสงบ เพื่อความบรรลุนิพพาน ส่วนความเห็นที่ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้ทุกข์เกิด นี้ความดับทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับทุกข์ อย่างนี้เป็นปัญหาที่เราตอบ พระสูตรนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับคนที่มักชอบทำตัวเป็นคนห่วงหลังหวังหน้า แล้วละทิ้งประโยชน์ที่จะได้ในปัจจุบันไปเสีย การจัดลำดับงานและการรู้หน้าที่ว่าอะไรควรทำก่อน อะไรควรทำหลัง เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยย่นระยะของงานและชีวิตลงไปได้ เพราะชีวิตนี้เป็นของเล็กน้อย และทั้งไม่รู้ว่าวันตายวันไหน ถ้ามัวไปสนใจในสิ่งที่ไม่ควรสนใจ ก็อาจจะตายเสียเปล่า สูญจากสาระที่ควรจะได้ อย่างในพระสูตรนี้ ขอเจริญพร